ที่นี่ไม่เหมือนใครถือว่าเป็นสกายวอล์กหนึ่งเดียวเหนือที่สุดของของประเทศไทยเลยนะครับพระครูครับไม่มีเหนือกว่านี้แล้วใช่ไหมครับพระครูฮะ
ใช่
ครับผม
เจริญพรทุกท่านทุกคนที่รับชม วันนี้ดีใจนะครับที่ ได้ให้โอกาส ได้พูดคุยถึงเรื่องสกายวอล์กจริงๆจัดสร้างมานี่ก็ประมาณปีกว่าๆนะครับในการทำสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในดินแดนเหนือสุดในประเทศไทยคือติดชายแดนไทยพม่าฝั่งอำเภอแม่สายและท่าขี้เหล็กของฝั่งเมียนมานะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสกายวอล์กแห่งแรกแห่งเดียวที่จะมีการตักบาตรทำบุญตักบาตรบนสกายวอล์กในทุกๆเช้า
โอ
ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็เราเปิดถึงสามทุ่มเนื่องจากว่า
้
จุดศูนย์รวมตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามเป็นทะเลไฟหรือเวลาและยามค่ำคืนเนี่ยจะสวยงามมากๆแล้วก็เป็นสถานที่แห่งเดียวของสกายวอล์กที่ได้ประดับ ไฟที่สวยงามตามเจตนารมณ์ของเจ้าภาพนะครับที่ต้องการให้สกายวอล์กเนี่ยหนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของของจังหวัดเชียงราย
อ๋อ
หรือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยากให้คนเนี่ยมาแม่สายแล้วมาเยือนในในดินแดนเหนือสุด
ครับผม
ส่วนที่สองท่านต้องการให้มีรายได้ก่อเกิดกับชุมชน
อ๋อ
โดยเฉพาะณวันนี้นะครับท่านเจ้าภาพที่อุปถัมภ์อยู่เนี่ยท่านต้องการให้ปัจจัยตรงนี้ช่วยในเรื่องของสาธารณกุศล ช่วยวัดช่วยโรงเรียนช่วยโรงพยาบาลซึ่งตามเจตนารมณ์ของท่านที่ท่านได้เสียชีวิตไปเนี่ยท่านก็ได้ตั้งใจทำถวายให้วัดพระธาตุดอยเวาแล้วก็อยากให้ส่งเสริมเศรษฐกิจเมืองแม่สายให้เจริญยิ่งขึ้นซึ่งเป็นที่มาที่ไปของการทำสกายวอล์กตรงนี้ครับ
อืม อ๋อครับมันไม่ได้มิติแค่ของการท่องเที่ยวสองแผ่นดินเท่านั้นแต่ว่าพระครูกำลังจะบอกว่ามันสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่นี้ได้เยอะเลยอย่างที่เรามองรอบๆเนี่ย การสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนนี้ได้เยอะเลยใช่ไหมพระครูฮะ
โอ้ โยมเชื่อไหมว่าณเวลานี้นะฮะมันมันเป็นกระแสที่กระเตื้องขึ้น
ครับผม ครับผม
จากยุคที่โควิดผ่านมา แล้วก็ครับตอนนี้ก็เหมือนกับว่า โควิดที่ผ่านผ่านมาและผ่านไปเนี่ยที่ที่เรากำลังมองกันว่าโอ้เศรษฐกิจซบเซาอะไรเนี่ย กำลังจะกำลังจะกระเตื้องขึ้นและกำลังจะดีขึ้นเพราะว่ามีจุดศูนย์รวมแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่คนมาเชียงรายต้องมาแม่สายและมาวัดพระธาตุดอยเวาก็เหมือนสโลแกนที่ว่ามาวัดพระธาตุดอยเวาที่เดียวเหมือนเที่ยวแม่สายทั้งเมือง
ครับ อ๋อ เหนือสุดในสยามแล้ว ความยิ่งใหญ่ของความยิ่งใหญ่อลังการก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนพี่น้อง
ใช่
สองประเทศด้วยใช่ไหมครับพระครูฮะ
อ๋อใช่ครับคือ คือคือคือณวันนี้นะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า
พระครูมองผมเลยนะครับ
ชาวชาวไทยชาวเมียนมา
ครับผม
อ่าชาวฝั่งท่าขี้เหล็กเนี่ยก็จะมากันที่นี่เยอะมาท่องเที่ยวมาด้วยความที่ว่ามันเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับความใกล้เคียงแล้วก็ส่วนมากแล้วเรานับถือศาสนาพุทธด้วยกันทั้งนั้นเลยก็เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีแล้วก็เป็นการที่จะมาสักการะกราบไหว้พระธาตุดอยเวาด้วย
ครับผม อ๋อ ครับ อ๋อ
ซึ่งในปีนี้นะครับพระธาตุดอยเวาครบ สองพันสองร้อยหกสิบเก้า ปีเราได้เป็นได้ทำการบูรณะครั้งใหญ่ซึ่งวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่เราจะเปิดสกายวอล์กเนี่ยในยามเย็นเนี่ยในช่วงเช้าเราจะมีการทอดกฐิน
อ๋อ
เพื่อบูรณะพระธาตุซึ่งตอนนี้ก็มีท่าน
ครับ
รองปลัดกระทรวงคมนาคม ท่านไพฑูรย์ท่านสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์ก็เป็นเจ้าภาพพร้อมกับเจ้าภาพอีกทั้งหมด ห้าสิบเก้า ท่านซึ่งก็มีคุณแม่ชวีวรรณคำพานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยด้วยแล้วก็คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย
โอ้
ที่มาร่วมบุญร่วมกุศล
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดกับจุดนิมิตหมายที่ดีนะครับที่เราได้ทำกิจกรรมนี้พร้อมเดียวกัน
โอ้ถือว่าเป็นสกายวอล์กที่ที่ใหญ่ที่อลังการมากโอ้โหพูดได้ง่ายใหญ่จริงๆดูงบก่อสร้างเยอะมาก สามสิบสี่สิบ ล้านถือว่ามาจากแรงศรัทธาของของประชาชนจริงๆใช่ไหมพระครูฮะ
ต้องต้องนำเรียนอย่างนี้ก่อนว่า
ครับ
ปัจจัยก้อนแรกก็มาจากคุณวีระสุขันธรัตน์
อืม
ซึ่งตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วท่านเป็นผู้ที่ดำริและก็ช่วยในการพัฒนาวัด
ครับ โอ้สาธุด้วย
ไม่ไม่ไม่จำเพาะว่าเป็นสกายวอล์กอย่างเดียวนะครับตอนนี้ที่อย่างโยมไปเห็นห้องน้ำที่สวยที่สุดเนี่ย
อ๋อครับ อืมอืมอืม
ก็ก็มาจากแรงศรัทธาของท่านเป็นเงินก้อนแรกแล้วนอกนั้นก็มาจากญาติโยมที่ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาในการบูรณะวัดด้วยซึ่งอย่างที่โยมเข้ามาก็จะเห็นว่าหลายคนถามนะครับว่าทำไมต้องเป็นวัดสีม่วงจริงๆสีม่วงเป็นสีประจำจังหวัดเชียงราย
อ๋อ อ๋อ อ่า
ก็ทำให้มีบรรยากาศของการถ่ายภาพและคนเข้ามาท่องเที่ยวสกายวอล์กด้วยแล้วก็ส่วนอื่นๆด้วยนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ
อืม ถือว่าจะได้บูรณะใหญ่ด้วยในโอกาสครบรอบ สองพันสองร้อย กว่าปีถือว่าเป็นวัดเก่าแก่
วัดเก่าแก่ครับสร้างเมื่อกษัตริย์องค์ที่สิบราชวงศ์สิงหนวัติชื่อว่าพระองค์เวา
มาก อ๋ออ๋อ
นะครับในตำนานสิงหนวัติก็จะพูดถึงกษัตริย์องค์ที่สิบชื่อว่าพระองค์เวา
กำลังจะถามเลยว่าทำไมต้องพระธาตุดอยเวาทำไมต้องมีแมงป่องฮะ
จริงๆนะครับตามประวัติตำนานเนี่ยในสมัยพุทธกาลก็เป็นเรื่องตำนานของสิงหนวัติที่พุทธเจ้าได้เสด็จมาณสถานที่แห่งนี้พร้อมกับพระมหากัสสปะทีนี้แมลงป่องเนี่ยได้ขึ้นมาสักการะกราบไหว้ พระพุทธเจ้าแต่พระมหากัสสปะก็บอกว่าแมลงป่องเนี่ยเป็นสัตว์มีพิษ อย่าอย่ามาใกล้แต่พุทธเจ้าท่านบอกว่าในอนาคตการเนี่ยแมลงป่องจะเป็นผู้ที่สร้างวัดนี้แล้วก็สืบทอดพระพุทธศาสนาพุทธเจ้าก็เลยได้ประทานเส้นเกศาจำนวนห้าเส้นให้กับแมลงป่องล่วงเลยมาจนถึงปีสองร้อยเก้าสิบหก
อืม
อ่ากษัตริย์องค์ที่สิบราชวงศ์สิงหนวัติชื่อว่าพระองค์เวาเลยได้มาสร้างสถานที่แห่งนี้จนเป็นสถานที่ที่รุ่งเรืองแล้วก็ประดิษประดิษฐานเส้นเกศาโดยตั้งชื่อว่าพระธาตุดอยเวาหรือภาษากลางเรียกแมลงป่อง
อ๋
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบนสกายวอล์กเนี่ยจะมีแมลงป่องมาเกาะอยู่
ครับ เออก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติมายาวนานนะฮะแล้วก็ในโอกาส
โอ้ครับ
สองพันสองร้อย กว่าปีก็จะได้บูรณะใหญ่ด้วย
ใช่ครับใช่ก็จะได้มีการบูรณะตอนนี้ก็เริ่มทำอยู่แล้วครับ
อ๋อ ครับ
ก็คิดว่าคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณสักต้นปีหน้า
ครับ
ซึ่งทางพระครูบาบุญชุ่มเองก็ได้เมตตาให้บูรณะและท่านมาเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายน
ครับ
ได้ดำริให้ร่วมกันบูรณะพระธาตุดอยเวาให้สำเร็จแล้วก็ในต้นปีหน้าเนี่ยก็จะมีพิธีอัญเชิญยอดฉัตรขึ้นนะครับโดยคณะหลักๆก็จะมีของอาจารย์รักคำรามด้วยที่เป็นเจ้าภาพยอดฉัตรและหลายๆท่านหลายๆที่มาทั้งหมดห้าสิบเก้าท่านครับ
ครับ ครับ ให้พระอาจารย์พูดถึงไฮไลท์หน่อยนอกจากจะได้เป็นสกายวอล์กที่ยาวที่สุดแล้วเนาะเห็นบอกว่าตรงกลางเนี่ยจะมีจะมีประดิษฐานอะไรนะฮะพระอาจารย์ที่ว่าถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไม่มีที่ไหนเหมือนฮะพระอาจารย์บอกนะฮะ
อ๋อ คือคือต้องอย่างนี้ก่อนครับหลวงพ่ออาตมาเองเนี่ยก็คือพระครูสัทธรรมโกวิทที่ท่านมรณภาพ
ครับ
ท่านเคยนิมิตว่าที่วัดเราเนี่ยมีพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี
อ๋อ
ทีนี้ในการดำริที่สร้างสกายวอล์กก็เลยบอกท่านเจ้าภาพว่าตรงแลนด์มาร์คตรงกลางเนี่ย
ครับ
เราอยากจะประดิษฐานพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี
อ๋อ
ซึ่งก็เลยได้คุยกับทางบริษัทช่างที่ทำกระจก
ครับ
ก็ได้ได้ได้บทความสรุปว่าได้ทำพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีเนี่ยความสูงประมาณสองเมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตร
อืม
นะครับเป็นแก้วผลึกที่ทำและสวยงามมากแล้วก็จะมีในส่วนของอ่าแก้วสารพัดนึก ที่อยากให้คนขึ้นไปแล้วอธิษฐาน นะครับทั้งหมดมีอยู่แปดสีแปดวัน
อืม
ที่เป็นแก้วสารพัดนึกนะครับก็จะมีก็จะมีตามสีต่างๆที่ท่านไปอธิษฐานซึ่งแก้วสารพัดนึกเนี่ยก็ได้รับการอธิษฐานจิตจากครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงแล้วถ้าท่านมาแล้วท่านก็จะได้เข้าไปสักการะขอพรอยู่แลนด์มาร์คตรงกลางครับ
ครับ อ๋อพูดง่ายๆคือมาเดินสกายวอล์กแล้วเนี่ยเหมือนว่าเราได้ไปสักการะ โอ้พระธาตุด้วยได้เจอเกจิอาจารย์ที่อยู่บนสกายวอล์กอะไรอย่างนี้เหรอครับอาจารย์ฮะ
ใช่ก็ก็ตามสโลแกนนะนะโยมนะมาวัดพระธาตุดอยเวาที่เดียวเหมือนเที่ยวแม่สายทั้งเมือง
อ๋อ
ฉะนั้นแล้วถ้าเวลาโยมมาเชียงรายนึกถึงวัดพระธาตุดอยเวาก็จะเหมือนครบและจบที่นี่ทั้งหมด
อ๋อครับ โอเคแล้วก็หนึ่งเดียวที่บอกว่าจะมี ตักบาตรตอนเช้า
ใช่ครับใช่ใช่ตักบาตรข้าวสาร
ก็จะไม่มีที่ไหนเลยนะเนี่ยที่จะได้แบบตักบาตร
โอ้โหตักบาตรบนสกายวอล์กเลยนะแต่ถ้า
อ่ะลองนึกลองนึกภาพพระอาจารย์เดี๋ยววันที่เก้าพฤศจิกายนญาติโยมที่อยากจะมาเนี่ยผมเชื่อว่า
อ่า
ถ้าได้ดูถ้าได้เห็นนี่ต้องอยากจะมาแน่มันจะต้องมันจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่ญาติโยมจะได้เห็นนะพระอาจารย์ฮะ
ตอน ตอนเช้าเนี่ยจะมีพิธีทำบุญตักบาตรก่อนแต่ส่วนมากก็จะเป็นเจ้าภาพกฐินทั้งห้าสิบเก้ากองก็ประมาณร่วมพันคน แต่เวลาสามโมงเย็นเนี่ยเราจะเปิดขึ้นฟรีนะครับ เราจะเปิดให้นักท่องเที่ยวตั้งแต่สามโมงเย็นของวันที่เก้าจนถึงสามทุ่มเนี่ย
โอ้โห
ให้ทุกคนได้ขึ้นมาสักการะพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีแล้วก็ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
อ๋อ
ได้มาเยี่ยมชมบรรยากาศสองประเทศ
ครับ
ในวันที่เก้าเนี่ยอันนี้ถือเป็นไฮไลท์สำคัญมากว่าอยากให้ทุกคนมาวันที่เก้ามาร่วมทำบุญตักบาตรแต่คนไหนที่กลัวความเสียวนะฮะกลัวว่าโอ้โหนี่น่ากลัวกลัวความเสียวก็อาจจะ
ครับ
อยู่ด้านล่างด้วยก็ได้แต่ว่าต้องประชาสัมพันธ์อย่างนี้ก่อนว่า
ครับ
ในการทำสกายวอล์กเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องอุบัติเหตุก็คือ คนที่กลัวความสูงคนอะไรบ้างนะฮะ
ครับครับ
ทางทางวัดเนี่ยได้ได้ได้ทำความปลอดภัยก็คือได้ทำประกันภัยให้กับบุคคลที่สามด้วยการชื่นชมอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องมีการป้องกัน
อ่า ครับ
ไม่ว่าคุณจะมาเกิดอุบัติเหตุหรืออาจจะเขาเรียกอะไรดีล่ะกลัวความหวาดเสียวจนจนต้อง
อ่าจนจนต้องเข้าโรงพยาบาลหรือว่าจนต้องรักษาตัวนี้ก็มีประกันหมด
ไม่ จริงๆจริงๆไม่ให้ถึงขนาดนั้นนะจริงๆไม่อยากให้เกิดหรอกครับแต่ว่าด้วยความที่เราอยากให้ป้องกันแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเกิดความอุ่นใจและเย็นใจทางวัดก็ได้ทำประกันภัยเพื่อที่จะได้ป้องกันหรือรองรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตแค่นี้เองครับ
ครับครับ ป้องกันไว้ก่อน ครับ ครับถือว่าจะได้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนจะได้มาชื่นชมมาสักการะมาทำบุญร่วมกันพูดง่ายๆเป็น
โอ้สาธุ
ถือว่าเป็นอีกแลนด์มาร์ค สำคัญของแม่สายเลยอ้าวมาต่อคิวกันมานะครับวันที่เก้า
สาธุ
ไม่รู้ว่าจะมากันเยอะแน่นขนาดไหนก็ไม่รู้นะ
เออ โอ้ย ต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วมันเป็นจุดสิ้นสุด ของประเทศไทยทางทิศเหนือที่สุดนะฮะ
ครับ
ก็คนจะเยอะอยู่แล้วในในปกติก่อนที่เราไม่มีสกายวอล์กเนี่ยก็วันหนึ่งก็สองสามพันคน
ตั้งเป้าไว้ว่า ปีหนึ่งนักท่องเที่ยวจะต้องเยอะขนาดไหนคนที่มาสักการะ
ต้องเป็นหลักล้านนะ
เป็นหลักล้านถึงจะมาที่นี่นะฮะ
ฝากฝากประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับว่าคือที่วัดดอยเวาเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องที่จอดรถแต่ว่าเรียนเชิญนะครับตรงตรงก่อนถึงวัดพระธาตุดอยเวาประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยทางวัดได้อำนวยความสะดวกในการจอดรถไว้แล้วก็มีที่จอดรถประมาณ
ครับผม
สี่ถึงห้า ไร่
ครับ
แล้วก็จะมีรถรับส่งขึ้นมาที่วัดพระธาตุดอยเวาด้วยฉะนั้นแล้วฝากนะครับเพราะว่าที่วัดดอยเวาอาจจะคับแคบถ้าท่านได้
อ๋อ
ฟังหรือได้รับข่าวประชาสัมพันธ์ก็อาจจะจอดที่ลานจอดรถ
อาจารย์จอดรถด้านล่างมีรถบริการขึ้นมา
ได้เลย อ่าใช่ครับ
สองข้างทางก็มีตลาดสายลมจอยตลาดวัดพงพระธาตุดอยเวา
โอ้ย แวะช้อปปิ้งได้เลย
ช้อปปิ้งได้เลย จะเห็นว่าคือทุกอย่างมัน มันเรียกว่ามันมันไปทั้งชุมชนเลยสร้างงานสร้างอาชีพที่เราเห็นนี่คือทั้งหมดเลย
ทุก ทุกทุกวัน ทั้งหมดเลยครับ
มันเป็นโอ้โหเม็ดเงินมหาศาลที่มันไม่ได้เฉพาะตัวอย่างนี้
ตอนนี้เรากำลังทำประชาสัมพันธ์ว่าทุกๆศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีตลาดมั่วครัวแรงหรือภาษาเหนือก็คือกาดมั่วครัวแรงให้กับชุมชนได้ขึ้นมาขายของ
อ่าอ่าอ่า
ขายของที่ระลึกของฝาก
ครับ
ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่วันทั่วไปก็จะมีโซนในส่วนของทางร้านอาหารประมาณสามสิบรายร้านอาหารดังๆในอำเภอแม่สายนะครับในจังหวัดเชียงรายแล้วก็มีส่วนขายของที่ระลึกอีกอีกเยอะแยะเลยนะฮะก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันมันเหมือนรวมมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับที่อยากให้ทุกคนมาแล้วได้เกิดความสะดวกสบายได้เกิดความสัปปายะหรือว่าต้องการที่จะมาชื่นชมทัศนียภาพของสองประเทศด้วยก็เจริญพรและยินดี
ครับ ครับ โอ้ ครับสาธุครับ
สาธุ
มาที่วัดพระธาตุดอยเวาที่เดียวนี่คือ
เหมือนเที่ยวแม่สายทั้งเมือง
เหมือน <laughs> สาธุด้วยนะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับทุกท่านั
คร บ
ขอบใจท่านทั้งหลายที่รับชมและก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลจงบังเกิดแก่ท่านทั้งหลายด้วยทุกประการเทอญ
สาธุ